ช่วง DIY by Suptar Kids
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง DIY by Suptar Kids วันนี้พวกเราจะมาทำ Color and Review ค่ะ
ก็จะเป็นบาร์บี้เปลี่ยนสีนะคะ
เราก็จะมีน้ำเย็นกับน้ำอุ่นค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่ามีในกล่องคืออะไรบ้างค่ะ ได้ผู้ชาย
โฟมเลย
อันนี้
ได้ผู้หญิ
ได้ผู้ชาย
ง เฮ้ยใส่ชุดเหมือนกันเลยตอนนี้
ใช่แล้ว
ไม่ใส่ตุ๊กตาในโหลก่อนจะได้ใส่สีกัน
ต้องให้ผมโดน
แกะ
หลังจากที่แกะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเอาน้ำอุ่นใส่ในโหลค่ะ
ตัดออกไปแล้ว อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้เต็ม ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูปิด เดี๋ยวเรามาใส่กันนะคะ มาดูกันว่าสีจะเป็นยังไง
ใส่ลงไปเลย
มันไม่เต็มอะต้องเขย่าต้องเขย่าด้วยค่ะ
สีม่วงทำได้สีม่วง ติดได้ปะติดไม่ได้เหรอ
แบบนี้เว้ย
ลอง ด้วย
น้ำกลายเป็นสีฟ้าค่ะ
เขาต้องแค่คนแค่คนแค่วนแค่วนไม่ต้องเขย่า
ต้องเอาผม
แค่วน
ขอใส่น้ำเพิ่ม
แค่วนแค่วนนะอย่างนั้น
ม่วงนะมันต้องใส่เขียว
ก็เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำ เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ในน้ำเย็นดูค่ะเป็นสีอะไร
ใส่ไปในน้ำเย็น ลองใส่ในน้ำเย็น
เอามา
ลองใส่ในน้ำเย็น
ใส่ไปน้ำเย็น
อันนี้
เราเร็วจะเป็นสีอะไร
สีเขียว
อุ้ยสีเขียวสีเขียว
มาค่ะมาค่ะ
ใส่ขยะหยุดจับหยุดจับ
ม่วง ไป
ใส่น้องเข้าไปเลยใส่น้องเข้าไปอย่าให้ผมโดนอย่าให้ผมโดน
สีม่วง
อุ้ยมีรูปดาว
ของเรามีรูปดาว
เฮ้ยต้องใช้อันนี้
ไอ เออไว้ขัดสีออกมา อยู่นี่โฟมอยู่นี่
ขัดให้หน่อยขัดให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวช่วยกันขัดดีกว่า
หยุดก่อนหยุดก่อน
หนูดีค่ะช่วยกันขัด
รอให้น้ำอุ่นก่อน
นี่คือผลงานที่เสร็จของพวกเรานะคะ
เราไปพบช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ บ๊ายบา
ได้น้ำเย็นละ
ย
I'm a Barbie girl in a Barbie world.